มาแล้ววันนี้ยุ่งย่านระบุกที่เทศกาลงานเจที่เยาวราชกันนะคะ บอกได้เลยว่าปีนี้เนี่ยจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่มาก ขบวนนี้นะคะเขาเรียกว่าขบวนแห่รถบุปชาติองค์สมมุติของพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ยิ่งใหญ่และสวยงามกะการตามากเธอ เป็นประเพณีที่ร่วมกันสืบทอดมาตั้งแต่หลายต่อหลายรุ่นของคนเยาวราชเลยนะคะ จะบอกว่าโชว์ของเขาเนี่ยอลังการมาก เพราะว่ามังกรเนี่ยยาวถึง 90 เมตรเลยทุกคน แล้วก็มีปีนเสาล่อแก้ว มังกรพ่นไฟ โอ้โห บอกเลยว่าสวยงามมาก
ขึ้นแล้วจ้า
นี่คือสิ่งที่ฉันหวาดเสียวที่สุด ฉันตื่นเต้นมากเธอ น้องเขาแบบไปฟันกับมังกรน่ะโอ๊ย คือทุกคนเนี่ยนะกรี๊ดแล้วแบบลุ้นกันตามกันไปเลยอะและสำหรับใครที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าต้องมานะ นัวสัวแน่นอน แถมที่นี่มีบรรยากาศสตรีทฟู้ดอาหารเจด้วยนะ อย่าลืมมากันล่ะ